はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจสิครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวสุดท้ายของกิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปีที่น่ามาฟาร์มมากๆกันเลยนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อแรก Limited Quest และนี่ก็จะเป็น quest ในครั้งนี้นะครับกับตัว Drill Snowy Confrontation in Kvaris นะครับก็จะเป็น quest ที่ลงได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด 8 คนจะกับ monster level 95 แล้วก็จะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวนะครับ แล้วก็การเข้าตัว quest นี้ก็คือจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 3,981 ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้ จากนั้นการผ่านก็คือทำการกำจัด monster ตามเป้าหมาย และ quest นี้จะไม่มีการล้มเหลวนะครับ คือ quest นี้เนี่ยมันจะให้เราอยู่ ฟาร์ม monster จนเวลาหมด และเมื่อเวลาจบลงปุ๊บ ก็จะเป็นการจบตัว quest นะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของ quest ต่อมาก็จะเป็นของรางวัลกันบ้าง เริ่มจากของรางวัลที่เราจะรับจากการผ่านครั้งแรกนะครับ นั่นก็คือเงิน 100,000 เอ็นเมเซตาแล้วก็ตัวบัตร special ของกิจกรรมอีก 10 ใบนะครับนี่เป็นของรางวัลที่ได้รับแค่ครั้งแรกเท่านั้น แล้วก็ของรางวัลที่ได้รับทุกครั้งที่มีการผ่านนะครับ ก็คือแต้ม seasonal 100 แต้ม100 แต้มนี้เนี่ยเราการันตีทุกรอบ แต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเนี่ยมันจะเป็นการอะไรนะจะอันดับ rank ในตัว quest นะครับ คือ quest เนี่ยเราจะวิ่งฟาร์มมันไปเรื่อยๆ ซึ่งใครที่ทำการกำจัด monster ทำ damage ได้มากๆ แล้วก็ได้แต้มเยอะที่สุดเนี่ยก็จะมีอันดับได้ของรางวัลไปตามนี้นะครับ อย่างเช่น อันดับตั้งแต่ 4 ลงไปเนี่ยจะได้บวกมาอีก 99,700 บวกกับตัวดาอีก 100 ก็คือจะได้มา 99,800 ต่อรอบนะครับ แล้วก็จะบวกทีละ 100 ตามขั้นแบบขั้น 3 ก็ได้เป็น 998 2 ก็ได้ 999 ส่วนอันดับ 1 ก็จะได้มา 100,000 ก็คือถ้าหากใครที่ทำอันดับ 1 ได้ก็จะได้ไป 100,100 point ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวแต้มเนี่ยไม่ได้ห่างกันมากไม่มีปัญหาหรอกนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเรื่องโบนัสแต้ม point ที่จะเป็นการจะอันดับก็มีการบวกเพิ่มไป 2 หัวข้อคือแบบหลบในการแบบนั้นแบบมีการโจมตี แล้วก็มีการใช้ action ประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับของ drop นั้นก็คือจะมีเป็นตัวระดับ Legend เอยบัตร special แล้วก็หลอด augment เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ quest นี้ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นตัวหลอดแกรนกิกัสไมเอสุติแล้วก็แกรนเดดคีเปอร์นะครับที่จะมีการ drop ในตัว quest นี้ แล้วก็ไปขออื่นว่ากันไปนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลของตัว quest งั้นเราก็ไปลุยกันเลย เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น quest ในครั้งนี้ที่จะเป็นในฝั่งของ map พีมานะครับ แล้วก็จะมี monster เนี่ยเป็นแบบทางด้านซ้ายกับขวา ซึ่งแบบมีแค่นี้เลยนะครับ ก็คือจะให้เราอยู่บนฟาร์มเนี่ยเป็นเวลา 5 นาทีquest นี้มีเวลาให้ทั้งหมด 5 นาทีด้วยครับไม่ต้องอันนี้เราก็เริ่มลุยกันเลยก็ monster ตรงนี้นะครับ ก็แบบเป็น monster event มีอะไรนะ แบบเป็นเวอร์ชันถ้าแบบตัวสีเงินสีทองที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งจะอันดับในการทำ damage กันอยู่ด้วยว่าใครที่ทำ damage ได้แบบเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้แต้ม seasonal ตอนจบที่มากกว่า แต่ก็แค่ ร้อยนิดๆ <laughs> เพราะฉะนั้นอันดับตรงเนี้ยไม่ต้องซีเรียสครับ เราเน้นไปที่การกำจัด monster ให้ได้มากที่สุดดีกว่า เพราะว่ายิ่งเรากำจัด monster ได้เยอะ item ตอนจบเนี่ยก็จะมีโอกาสลุ้นรับที่เยอะขึ้นตามไปด้วยอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีตัวช่วยนะครับ แบบว่าอ่ะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ของตัว MARS เอยแล้วก็จะมีแท็กกระโดดให้เราสามารถกระโดดข้ามไปอีกฝั่งกันได้ด้วยนะครับ แต่มันจะค่อนข้างช้ากันสักนิดนึงกันแล้วนะอ่ะตรงนี้ก็ขยันตี monster ไปเรื่อยๆครับ และเดี๋ยวมันจะมี Trial Cold Photon มาแล้วนะครับผม Trial Cold Photon ให้เรามาที่ตรงกลางนะครับ มันจะมีคริสตัลเนี่ยให้เราทำการปาอยู่ด้วยอ่ะก็คือทำการหยิบมาแล้วก็ปาใส่ตัวคริสตัลไปนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นคนปาโดนคริสตัลมันจะสร้าง damage ใส่ monster ที่รุนแรงมาก อย่างเช่นก้อนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าแบบ 200,000 damage กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็เลยก็ประมาณสัก 40,000ใช่ไหมเนี่ยปาใหญ่ไปปุ๊บ ตั้มโอ้200,000กว่าๆกันเลยนะครับอ่ะตรงนี้อ๋ออ่ะจบแล้วเหรอ <laughs> ไม่ดียังอยู่ดีกว่า อันนี้มันจะเป็นตัว trial ที่ให้เรากำจัดตัว Monster GO แบบนี้มี Monster GO นะครับ ซึ่งหมายความว่าไงครับ หมายความว่า quest เนี่ยมี drop ตัว camo ด้วย มันจะเป็น camo ที่แบบขายกันแพงๆ พวก Holy Ray อะไรแบบนั้นนะครับ ก็สามารถมาหากันในตัว quest นี้ได้เหมือนกันแล้วนะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าจบตัว trial เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี trial แบบเนี้ยอีกรอบนึง แต่ก็มีสิทธิ์ที่แบบจะไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเป็น trial โคฟตอนไม่ซ้ายก็ขวา มีโอกาสเป็นทั้งสองด้านกันเลยนะครับ Trial รอบ 2 มาแล้วไหนดูซิคราวนี้ก็อยู่ฝั่งเดิมเหรอ รอบนี้ก็อยู่ฝั่งเดิมเหมือนเดิมกันเลยนะครับแล้วก็รีบหยิบตัวคริสตัลไปปาใส่กันได้เลยนะครับ อันนั้นไข่ลูกหนึ่งเหรอ ขาดไปลูกหนึ่งทำการปาอีกฝั่งหนึ่งก็มีนะครับ ก็หยิบมารีบปาไปเอ้ยโดนแย่ง <laughs> ถ้าหากโดนแย่งไปก็คือเราจะไม่ได้รับ damage นะครับ คือคนที่ปาโดนน่ะจะเป็นคนที่สามารถสร้าง damage ได้ ยิ่งลูกใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าแย่งกันชิบหายวายป่วงนะครับแบบนี้ โป้งโห monster ไม่ค่อยมีปาไปผิดจังหวะไปหน่อยนะครับเราก็ยังไงต่อ ตรงนี้ก็ตี monster ต่อไปครับ รู้สึกจะยังมีอยู่ใช่ไหมโคฟตอน อ๋อจบแล้วเหรอ อ๋อยังไม่จบนะครับ ข้างล่างจะเห็นว่ายังมีตัว trial ที่ให้ตีตัว monster GO อยู่กันนะ แต่ตรงนี้โอเคจบก่อน ก็คือถ้า GO ยังไม่ตายเนี่ย เดี๋ยวตัวโคโฟตอนมันก็จะรีกลับมาใหม่ แล้วก็หยิบมาปาหยิบมาปาอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันมีอันดับในการปานะครับ เดี๋ยวบอกไปว่ามันจะมีอันดับที่บวกแต้ม 5,000 แต้มใช่ไหมอันนึงอ่ะคือปาอะไรนะปากินซ่อนตรงนี้ อีกอันนึงก็คือจะเป็นการหลบการโจมตีหลบการโจมตีได้มากขนาดไหนก็จะเป็นอันดับหนึ่งและเราได้รับแต้มเพิ่มเติมนะครับ แต่ตรงๆมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแหละนะ เราเน้นไปที่การกำจัด monster ให้ได้มากที่สุดดีกว่า
排除します。排除します。排除します。目標を破壊します。排除。排除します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 。
Season Quest เคลียร์จบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้มีอันดับเท่ากันด้วย <laughs> อันแรกอันนี้นะครับก็คือจะเป็นหลบหลีกการโจมตีได้ อันนี้หลบได้2ครั้งเป็นอันดับ 1 ไปนะครับ ไม่ค่อยมีคนหลบเท่าไหร่กันเลยเนอะก็ได้ไป 5,000 แต้ม แล้วก็อันนี้เป็นการ take action ก็คือมีการปาตัวคิดสั้นเนี่ยทั้งหมด 9 ครั้งได้เป็นอันดับ 1 ร่วมก็เลยได้มา 5,000 แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ส่ง good job ให้กันได้ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการบอกอันดับนะครับว่าเราทำได้เท่าไหร่ best player อันดับ1เนี่ยทำได้เท่าไหร่ประมาณนี้ แล้วก็จากนั้นก็บอกเวลา 5 นาที แล้วก็นี่จะเป็นของ drop ในตัว quest นี้นะครับมันจะมีเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก material ก่อน material เนี่ยก็คือจะเป็นพวกตัวไอเทมที่เป็นอะไรนะ มันจะแบบ material ต่างๆ นานานะครับ มันจะเป็นทั้ง Glowment เอยของใช้ในการอัปเกรดตัวซีรีส์เซริโอแล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ก็คือจะเป็นพวกหลอด augment มีหลอด LC ระดับสูงมีการ drop กันใน quest นี้ แล้วก็นี่ครับ Death Keeper 5 Death Keeper ขั้น 5 มีการ drop ในตัว quest นี้กันด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเน้นไปที่ Death Keeper กับกิกัสอ่ะกิกัสอยู่ไหนเอ่ย มันจะเป็นอันนี้นะครับนี่ จะเป็นหลอดกิกัสขั้น 4 นะครับ ซึ่งการันตี drop ทุกรอบเลยนะ แต่ว่าจำนวนเนี่ยมันก็แล้วแต่เราจะได้มามีการกระ drop เยอะขนาดไหนก็ได้เยอะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ซึ่ง quest เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เรามาฟาร์มพวกกีกัสกับตัวเดทนะครับ เพราะว่า2อันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็น augment ระดับสูง แล้วก็มีการ drop วัตถุดิบที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าใครโชคดีเนี่ยก็จะได้แบบเป็นหลอดแบบสำเร็จรูปไปเลยตรงๆกันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ ยังมีอีกก็คือมันจะเป็นตัวนี้ครับ หลอดโดมินะมีหลอดโดมินะ drop ทุกอัน แล้วก็มีส่วนประกอบในการทำโดมินะระดับสูงก็คือตัวโซปูรินานะครับ ก็คือเป็นพวกเอลูโซปูรินาลิทนาโซปูรินามีครบทุก4เขตเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำหลอด high เป็น high โดมินาตามแต่ละเขต แล้วก็เดี๋ยวใน patch สัปดาห์หน้า มันจะมีหลอดโดมินะขั้นอัปเกรด ก็คือนำหลอด high ทุกเขตเนี่ยมารวมกันอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นหลอดรวมในรวมกันเลยนะครับ ก็สามารถมาหากันได้ แล้วก็จะมีพวกหลอดฟิลเจียหลอดฟาอุนเดต้าก็มีใน quest นี้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเกี่ยวกับตระกูล Material อ่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นของอื่นๆนะครับ ซึ่งใน quest เนี่ยเราเจอ monster สีเงินสีทองเยอะ ก็จะเห็นว่ามีพวกแบบดาบเงิน ดาบทองกอดทองตรงนี้ก็ drop เยอะมากๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวบัตรกิจกรรมนี่บอกก่อนนะครับว่า quest นี้มี drop เศษบัตรการันตีทุกรอบ ถ้าโชคดีก็ได้บัตรเต็มมา และจะมีบัตร special แบบปกติอ่ะอันเนี้ยคือ special ของกิจกรรมใช่ไหมครับ ก็คือเป็นตัว 25 SP แต่ว่านี้เป็นแบบปกติ quest นี้ก็มี drop เหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวไอเทมที่ใช้ในการป้องกันความหนาวเย็น อันนี้มันมาจากตัว Trial โคฟตอนกันเนอะแล้วก็พวกเครื่องประดับจากตัว Monster GO คาโมจาก Monster GO ก็มีการ drop ตัว quest นี้ อาวุธก็มีตั้งแต่ตัวอาวุธ Legend มีตัวซีรีส์เอคูเซริโอเอยแล้วก็ตัวคุโรดิมที่เป็นอะไรนะ อาวุธที่จะใช้ในการทำเอียงอาร์เมนแบบขั้นระดับสูงก็มีการ drop กันด้วยแต่ว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่สนใจก็โยนทิ้งไปอ่ะและนี่ก็คือของรางวัลของ drop ที่มาฟาร์มกันได้ในตัว quest นี้นะครับ ด้วยความที่ว่ามันมีของระดับสูงเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งหลอดแกรนที่เป็นกีการ์ดแกรนเดสมีส่วนประกอบในการทำพวกตัวหลอดโดมินัต่างๆ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ quest นี้เหมือนเดิมจะมีตัว trial ไม่ใช่ตัว trial ตัว task ก็คือเป็นงานนะครับ ก็จะมีงานรายวันที่ให้ลงตัว quest นี้เนี่ย อย่างน้อยๆสัก 1 ครั้งก็ได้รับแต้ม 30,000 XP 30,000 แล้วก็จะมีบัตร special ของกิจกรรม 1 ใบ และบัตร Augment Transfer อีก 1 ใบกันด้วย ก็สามารถมาลงอย่างน้อยๆเนี่ยวันละครั้งกันได้ ต่อมาก็จะเป็น Title หรือก็คือฉายานะครับ ก็จะมีฉายาที่เป็นตัว Limited เป็น quest เหมือนเดิมเลย ก็คือให้ทำการลงตัว quest เนี่ยอย่างน้อยๆสัก 1 ครั้งในช่วงสัปดาห์นี้ เพราะว่า quest นี้อยู่แค่สัปดาห์เดียวนะครับ แต่เป็นสัปดาห์เดียวที่อยากจะหาเวลามาฟาร์มเหมือนกันนะ เพราะว่า drop ของระดับสูงที่ค่อนข้างจะเยอะ รวมไปถึงระดับสูงที่เอาไปต่อยอดต่อกันได้ด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาฟาร์ม ไปเก็บไว้ หรือว่าจะเอาไปขายก็แล้วแต่กันเลยนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน